ประเภทที่สองนะคะ ประเภทที่สองจะเป็น ผ้าที่ผลิตจากเส้นใยที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น เขาแบ่งอีกเป็นสองชนิด ผ้า ที่ผลิตจากเส้นใยที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมีสองชนิดคือ เหลืออีกสามสไลด์นะคะ นักเรียนเคยใส่ผ้าบางชนิดที่มันแนบเนื้อไหมลูก แนบเนื้อแล้วเสียงมันดังกรอบแกรบกรอบแกรบเคยไหมคะแล้วดึงออกมา เคยไหมลูกหรือว่าเราเวลาเรารีดผ้าชนิดนี้ เวลาเรารีดไปโดนเหมือนกับดูดผ้าขึ้นมาเคยไหมคะ ยังไม่เคยใช่ไหมคะ มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นแต่มีการผสมผสานยังไงมาดูนะคะ นักเรียนไม่ทันบอกนะลูก สองจุดหนึ่ง เส้นใยที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น จากเศษใยฝ้าย เศษไม้ แล้วผสมกับสารเคมีต่างๆเรียกว่าเรยอนอะซิเตรต สองจุดหนึ่ง เส้นใยที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น จากเศษใยฝ้ายเศษใยของต้นฝ้ายนั่นเองเศษไม้แล้วก็นำมาผสมกับสารเคมีต่างๆเรียกว่าเรยอนอะซิเตต เหลืออีกสองสไลด์นะคะ ต่อไปนะคะ ไม่ทันบอกนะลูกคุณครูคอยนะคะ คนที่เสร็จแล้วเขียนไปต่อได้เลยลูก สองจุดสอง สองจุดสอง ก็เส้นใยที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นจากสารสังเคราะห์ทางเคมีนะคะ ทันแล้วนะคะ สองจุดสอง เส้นใยที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นจากสารสังเคราะห์ทางเคมีเรียกว่าเส้นใยสังเคราะห์เช่น ไนลอน โพลีเอสเตอร์ อะไครลิกเป็นต้น สองจุดสอง เส้นใยที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น จากสารสังเคราะห์ทางเคมีเรียกว่า เส้นใยสังเคราะห์เช่น ไนลอนโพลีเอสเตอร์ อะไครลิกเป็นต้น ต่อไปนะคะเป็นสไลด์สุดท้าย คุณสมบัติของเส้นใยสังเคราะห์ผ้าจะมีความเหนียวทนทานมาก ยืดหยุ่นได้ดี ไม่ยับง่าย แต่จะดูดซับน้ำไม่ดี และระบายความร้อนไม่ดี คุณสมบัติของเส้นใยสังเคราะห์ ผ้าจะมีความเหนียวทนทานมาก ดึงแล้วนะคะเวลาดึงเนี่ยยืดหยุ่นได้ดีไม่ยับง่าย แต่จะดูดซับน้ำไม่ดี และระบายความร้อนไม่ดี ถ้าให้นักเรียนเลือกใส่นักเรียนจะเลือกใส่ผ้าประเภทไหนคะ ใยธรรมชาติและใยสังเคราะห์ ใยธรรมชาตินะคะเพราะอะไรลูกเพราะ เพราะ สวมใส่ สบาย ดูดซึมซับเหงื่อได้ดีนะคะ เสื้อบางตัวก็เหมาะสำหรับ ฤดูร้อนนะคะฤดูร้อนบางตัวก็เหมาะสำหรับ ฤดูหนาว สไลด์ใครยังไม่เสร็จบ้างลูก มีไหมคะ ค่ะต่อไปขอใช้ Visualizer นะคะเด็กๆมาดูนะคะว่า บทสรุปของชนิดและคุณสมบัติของผ้านะคะ